เหรียญห้าบาทแบบนี้ราคาสูงอย่างที่เขาพูดจริงไหม จริงไม่จริงเราไปติดตามพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้ หลายๆท่านมีเก็บแน่นอนบางท่านบอกว่าหุยมีเยอะ ไม่ขอมากขอเพียงแค่เหรียญละ หนึ่งพัน ก็พอเออนะพี่น้อง น่าคิดนะพี่น้อง เหรียญละ หนึ่งพัน ก็พอน่าคิดเดี๋ยวเรามา พูดคุยกันสำหรับเหรียญชนิดราคาห้าบาทขอบมน พี่น้องมีหรือเปล่า ถ้ามีก็หยิบออกมาดูไปพร้อมๆกันเราจะ พูดคุยเรื่องเหรียญขอบมนกันนะครับ เหรียญชนิดราคาห้าบาทที่ผลิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ปีพศที่ผลิตออกมาถือว่าเยอะอย่างมาก นะครับมีการผลิตออกมาเยอะมากๆแต่สำหรับเหรียญนี้ เราเห็นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับพี่น้องบางท่านบอกว่าเอ้ยเขาผลิตออกมาผิดพลาดปั๊มออกมาผิดพลาด นะครับเป็นอย่างไร เนาะ ซึ่งแน่นอนล่ะเราได้พิสูจน์ออกมาว่า เหรียญลักษณะแบบนี้ กับเหรียญที่เป็นปกติ มีขนาดที่แตกต่างกัน นะครับมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปด้วยความขนาดที่ใหญ่แล้วก็เล็กลงมานะครับเหรียญแบบนี้จะมีขนาดที่เล็กแต่น้ำหนักเท่ากัน เพราะอะไร นะครับพี่น้องเพราะอะไร หลายๆท่านสอบถามเข้ามาเฮ้ยซื้อไหมฉันขายเพียงแค่พันหนึ่งฉันมีอยู่สามเหรียญ นะครับซื้อไหมผมมีอยู่สองเหรียญ ผมก็มีฉันก็มีเหรียญนี้เราได้พิสูจน์ออกมาแล้วว่าเป็นเหรียญที่ผิดปกติ นะครับพี่น้องเป็นเหรียญที่ผิดปกติจาก การดัดแปลง เออพี่น้องหลายๆท่านคงไม่เชื่อ นะครับหลายๆท่านคงไม่เชื่อ เนาะ มันดัดแปลงอย่างไรวะ นะครับ หลายๆท่านไม่มีทางเชื่อแน่นอน พี่น้องนะครับพี่น้อง ด้านขอบเนี่ย มันจะเป็นเฟืองโดยรอบใช่ไหม เป็นเฟืองโดยรอบ พี่น้องลองจับเหรียญแบบนี้ นะครับจับเหรียญแบบนี้ และหา อะไรก็ได้ที่แข็งๆเป็นเหล็กก็ได้นะครับพี่น้อง หรือว่าเป็นประแจปากตรงปากตายอะไรก็ตาม เนาะที่มันแข็งเนื้อแข็งๆแล้วค่อยเคาะเบาๆนะครับเคาะเบาๆให้มันรอบหลายๆรอบ ท่านก็จะเห็นออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เออพี่น้อง น่าคิดนะน่าคิดนะ นะครับ เคาะโดยรอบเคาะไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเคาะไปเรื่อยๆ พี่น้องจะเห็นลักษณะออกมาแบบนี้เนื่องจากว่านิกเกิล นะครับพี่น้องนิกเกิลเนี่ย กับเนื้อทองแดงส่วนผสม นะครับมีความนิ่มอย่างมาก นะมีความนิ่มดังนั้นโดนอะไรที่แข็งๆเคาะลงไปมันจะยุบ และออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับเราได้ทำการพิสูจน์แล้วนะครับพี่น้องพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่จริงๆตอนแรกไอ้เราก็นึกว่า มันเป็นจากกระบวนการผลิต แต่ไม่ใช่นะพี่น้องไม่ใช่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แน่นอนดังนั้น เหรียญขอบมน ย้ำนะครับฟันธงเลยเหรียญขอบมนของชนิดราคาห้าบาททางช่องของเราไม่ได้มีความต้องการ นะครับพี่น้องไม่ได้มีราคาสำหรับช่องของเรา เนาะหลายๆท่านขอมาบอกว่าเฮ้ยรีวิวให้หน่อยว่ามันเป็นอย่างไรนะครับจริงๆแล้วเป็นแบบนั้นจริงๆพี่น้องไม่เชื่อลองดูอย่างที่บอกนะครับเคาะไปเรื่อยๆพี่น้องก็จะได้เหรียญแบบนี้ นะครับพี่น้องอ่านี่คือเหรียญนี้เนาะส่วนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับปีห้าหนึ่งนั้นเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบล้าน สี่แสนหกหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญ ราคา ยู เอ็น ซี ที่เขาประเมินเอาไว้อยู่ที่ แปดสิบ บาทต่อเหรียญการซื้อขายโดยทั่วไปเหรียญที่ผ่านการใช้งานเหรียญที่ผ่านตลาดผ่านไม้ผ่านมือออกมาแล้วไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยน สำหรับเหรียญที่เป็นปกติ ไม่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนในเหรียญที่เป็นปกติแต่ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ยังอยู่ในหลอดในถุงของทางกรมธนารักษ์ตัวนั้นก็มีราคาซื้อขายกันอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดบาทถึงสิบสองบาท นะครับพี่น้องเจ็ดถึงสิบสองบาทขึ้นอยู่กับร้าน ขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายนะครับพี่น้องพอใจซื้อค่อยซื้อนะครับถ้าบอกว่ามันแพงอย่าเพิ่งไปซื้อ นะอ่าถ้าเราจะเล่นก็เล่นในลักษณะเหรียญที่เราหยิบต้องได้นะครับพี่น้องนี่คือเหรียญขอบมน นะครับที่นำเอามาฝากพี่ๆน้องๆในคลิปคลิปนี้อีกเหรียญนี้นะครับพี่น้องอันนี้นี่เป็นเหรียญที่ถือได้ว่าเก่าที่มีที่ทางช่องของเรามีนะครับเก่ามากนะพี่น้องพี่น้องดูลวดลายต่างๆนะครับแทบจะไม่รู้เรื่องเลยเนาะอันนี้ถือว่าเก่ามากนะครับเออเก่าศึก <laughs> นะพี่น้องเก่าศึก เหรียญปีพศนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่หายาก เอมันหายากตรงไหนกองเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับรุ่นนี้เนาะหายากสำหรับเหรียญที่มีราคาที่สูง หาง่ายสำหรับเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้หาง่ายนะครับพี่น้องอีกแบบที่ ตลาดเขาต้องการนั้นหายาก ทำไมถึงบอกว่าแบบนั้นเหรียญ นะพี่น้องอ่ะเรามาดูตรงนี้ เราจะชี้ให้ดู เนาะพี่น้องชี้ให้ดู ช้าช้าชัดชัด ตรงนี้ตราแผ่นดินเนี่ยตรงนี้นะครับพี่น้องยอดตราแผ่นดิน ตรงนี้ ต้องอยู่ใต้ยอยักษ์หรือว่าประเทศไทยเนี่ยยอยักษ์ต้องอยู่ตรงนี้ นะครับพี่น้องปีพศสองพันห้าร้อยห้า ยอดพระมหามงกุฎ หรือว่าตาแผ่นดินเนี่ยต้องอยู่ใต้ยอยักษ์เท่านั้น นะครับ ต้องอยู่ใต้ยอยักษ์เท่านั้นส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญหาได้โดยทั่วไป นะครับและก็เยอะมาก ผลิตออกมาถึงแปดร้อยแปดสิบสามล้าน แปดหมื่นหกพันเหรียญ ยู เอ็น ซี เขาประเมินไว้ที่หนึ่งร้อยบาท แต่การซื้อขายเหรียญเหล่านี้ ไม่ถึงสิบบาท พี่น้อง ไม่ถึงสิบบาท สำหรับเหรียญพวกนี้นะครับราคาถึงห้าบาทหรือหกบาทหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะสำหรับเหรียญโดยปกติแล้วแต่ถ้าเป็นเหรียญ พระมหามงกุฎเนี่ยอยู่ใต้ยอยักษ์นะครับ เขาประเมินที่ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท สามถึงสี่หมื่น บาท ยู เอ็น ซี เนาะแต่ยอดการผลิตเขาไม่ได้ระบุเอาไว้นะครับพี่น้องเขาบอกว่า เอ็น เอ เออ ยอดจำนวนการผลิตเขาลงไว้เป็น เอ็น เอ นะครับ เอ็น เอ คืออะไรก็คือ ไม่เกี่ยวข้องเนาะเออยอดจำนวนที่ไม่ระบุนั่นเองนะพี่น้อง อืม ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีกี่เหรียญในประเทศไทย นะครับแต่ที่แน่ๆว่ามันหลุดออกมาแน่นอนล่ะ นะครับ ตามร้านใหญ่ๆก็คงจะพอที่จะมีเก็บอยู่บ้าง เนาะ อาจจะมีสักเหรียญ นะพี่น้องหายากหาทำยาอายุวัฒนะไม่ได้หรอกเนาะสำหรับเหรียญที่ ยอดพระมหามงกุฎอยู่ใต้ยอยักษ์นะครับที่เป็นพระเศียรแบบนี้ นะครับพี่น้องเขาประเมินที่สามถึงสี่หมื่นบาท เขาประเมินเอาไว้จริงแต่การซื้อขายนั้นจะเท่าไหร่